สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุนากันครับกับริมแม่น้ำน้อยบ้านหัวเวียง อำเภอเสนา พระนครศรีอยุธยาครับ ท่อแรงดัน10ออก8หมุนซ้ายตัวท็อป ยาวรวม9เมตรครับ เดี๋ยวดูด้านบนด้วยกันนะครับ
ไปเชื่อ อันนี้ขนาดอารมณ์มันยังดูเป็นบูเลยนะ
เดี๋ยวดูน้ำออกไปด้วยกันนะครับ
เห็นไหม
อัตราพุ่งออกปลายท่อแรงประมาณนี้เลยเชียวละครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท 0817853037 ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ อัตราการไหลขนาดนี้เชียวละครับ เกมช่าง
28.2 แอมป์ครับ
วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากพี่สมเจนจากคุณน้าพ่อใหญ่ เพื่อนๆสมาชิก บ้านอะไรตรงเนี้ย
ทางช้าง
บ้านทางช้าง
บางบาน
อำเภอบางบาน อยุธยา
ครับ
ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับเยี่ยมครับ
เยี่ยมครับ